What's up YouTube พวกคุณเคยเล่นเกม FPS แล้วรู้สึกว่าคลิกซ้ายแล้วปืนมันไม่ลั่นหรือว่าลั่นช้าไหม หรือว่า movement เราเนี่ยหน่วงแปลกๆ ไม่เป็นไรครับ วันนี้ผมมี setting มาแนะนำที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันครับ Setting ที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือ Reflex จากทาง NVIDIA นั่นเองนะผม หลายคนก็เคยอาจจะได้ยินคำว่า NVIDIA Reflex จาก streamer หรือว่านักแข่งหลายคนแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ วันนี้เดี๋ยวผมพาไปรู้จัก NVIDIA Reflex เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยลด latency ในตัวเกมนั่นเองนะครับทุกคน โดยการให้ CPU กับ GPU เนี่ยทำงานพร้อมกัน พอเจ้าตัว CPU กับ GPU เนี่ยเราทำงานควบคู่ไปด้วยกันเนี่ย การ render ของภาพหรือเจ้าตัวเกมก็จะ real time มากขึ้น พอการ render ของภาพมัน real time ความหน่วงมันก็จะน้อยลงนั่นเองครับทุกคน ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าการใช้ setting NVIDIA Reflex เนี่ยจะมีหน้าตาเป็นยังไง ไปดูกันดีกว่า ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Marvel Rivals นั่นเองนะผมและเราใช้เกมนี้ทดสอบเทคโนโลยี NVIDIA Reflex นั่นเองนะทุกคน แต่อยากจะฝากทุกคนไว้นิดนึงว่า NVIDIA Reflex ไม่ได้มีแค่ใน Marvel Rivals นะครับผม มันอยู่ในเกมอื่นอีกมากมายนะเกมดังๆ เช่น Valorant CS2 Fortnite Delta Force และเกมอื่นๆนะครับผม ก็อยากให้ทุกคนลองไปเปิด setting ดูแล้วไปดูว่ามี NVIDIA Reflex ไหมถ้ามีก็ลองเปิดใช้ดูกันได้นั่นเองนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวตอนนี้เรามาลองใช้ NVIDIA Reflex ใน Marvel Rivals กันนะครับ แล้วมาดูกันว่ามันต่างขนาดไหนนะทุกคน อย่างแรกเลยผมอยากจะให้ทุกคนดู setting ของเจ้าตัว Marvel Rivals ของผมก่อนตอนนี้เนาะ คอมที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เนี่ยมีสเปค 5060 นะครับผมเป็นการ์ดจอทาง NVIDIA นั่นเองนะผมการ์ดจอโน้ตบุ๊กนะทุกคน ก็เราเลื่อนลงมานะครับ Graphic Setting ผมใช้เนี่ย medium หมดเลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นการ์ดจอโน้ตบุ๊กเนาะทุกคนเนาะ 5060 และอยากจะให้ทุกคนดูตรงนี้นะ NVIDIA DLSS Frame Gen ผมปิดไว้ แล้ว NVIDIA Reflex เนี่ยผมก็ปิดไว้นะครับ และเราจะใช้ setting นี้อย่างแรกลอง performance test นะครับผมแล้วมาดูกันว่ามันจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงนะครับ เราจะได้ FPS เท่าไหร่ แล้วมันใช้เวลานานขนาดไหนในการ gen ภาพนั่นเองครับทุกคนเนาะ ก็เดี๋ยวเรามา benchmark กันก่อนเลยนะผมมาดูกันว่าเราจะได้ FPS อยู่ที่เท่าไหร่ และใช้เวลา gen ภาพเนี่ยเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น benchmark ของเจ้าตัว Marvel Rival เนาะ แบบที่ทุกคนเห็นได้เขาก็ใช้ภาพตอนที่แบบว่ามีการ fight หรือว่าการใช้ skill ของเนี่ยเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวเรารอดู FPS นะครับผมแบบที่ทุกคนเห็นได้ขวาล่างนะครับ ว่าจะออกมา average เท่าไหร่เนาะก็เดี๋ยวเรา fast forward ไปดูกันเลยดีกว่าครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ performance test เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และอันนี้ก็คือผลลัพธ์อันแรกเนาะอย่างแรกเลยก็คือ average FPS เนี่ยอยู่ที่ 92 FPS นะครับผม และอีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากให้ทุกคนโฟกัสก็คือ average frame generation time เนี่ยจะอยู่ที่ 11 millisecond นั่นเองนะครับ ก็คือใช้เวลานานขนาดไหนในการ gen ภาพขึ้นมานั่นเองนะครับ ก็ ไม่แย่ครับ การ์ดจอ NVIDIA เขาเนี่ยแรงอยู่แล้วนะผม อันนี้ก็จะเป็น RTX 5060 นั่นเองนะครับ แต่ว่าต่อไปเนี่ยเรามาเปิด setting Frame Gen ดีกว่าพร้อมกับ NVIDIA Reflex นะครับทุกคน แล้วมาดูกันว่าเฟรมหรือ FPS ที่เราจะได้เนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็เจ้าตัวการ gen ภาพในเวลาเนี่ยจะน้อยลงไหมครับทุกคนเนาะก็เดี๋ยวเรามา performance test กันอีกหนึ่งรอบเลยนะครับ เมื่อกี้เราได้ประมาณ 90 FPS เนาะแล้วก็เวลาในการ gen ภาพเนี่ยจะอยู่ที่ 11 millisec นั่นเองนะครับ ก็มาดูกันว่ารอบนี้พอเราเปลี่ยน setting เนี่ย เปิด Frame Gen พร้อมกับ NVIDIA Reflex จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะ performance test นะทุกอย่างมันก็จะ run เหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเราข้ามไปเลยดีกว่าเนาะ fast forward ไปเลยนะทุกคนแล้วมาดูกันว่าผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ย จะเป็นยังไง ไปดูกัน โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่โค้งสุดท้ายของ performance test แล้วนะครับ เรามาดูผลลัพธ์กันดีกว่านะว่าหลังเราเปิด Frame Gen บวกกับ NVIDIA Reflex นะครับผมอย่างแรกที่ทุกคนเห็นได้นะครับ average FPS เนี่ยพุ่งมาเกือบ 40 FPS นะผม เมื่อกี้เราได้ประมาณ 92 เนาะ อันนี้ขึ้นมาเป็น 133 นะครับ บวกมาประมาณ 41 FPS นะครับ แล้วก็ average frame generation time เนี่ยก็ลดลงไป 3 millisec นั่นเองนะครับแปลว่าการ gen ภาพเนี่ยก็เร็วขึ้นนั่นเองครับทุกคน นี่ก็เป็น setting ของ NVIDIA นะผม การใช้ DLSS บวก Frame Gen ทำให้ FPS เพิ่มขึ้นแปลว่าภาพจะลื่นขึ้น แล้วก็ NVIDIA Reflex ลดความหน่วงทำให้การ gen ภาพเนี่ย real time ขึ้นนะครับ ก็เห็นได้นะทุกคนว่าเวลาการ gen ภาพเนี่ยมันน้อยลงนั่นเองนะผม อันนี้ก็เป็น performance test นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลอง in game กันเลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวผมจะบอก feeling ส่วนตัวของผมตอนใช้เจ้าตัว NVIDIA Reflex บวกกับ DLSS Frame Gen นั่นเองครับไปอยู่ในเกมกันดีกว่าทุกคน โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเรามาเข้า Quick Match กันเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาเลือกตัวละครกันเนาะอย่างแรกเลยนะครับ ตัวละครที่ผมชอบเล่นที่สุดนะ Marvel Rival นะ คือฮีล่านะครับผม เป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมรู้สึกว่าเข้ากับผมมากที่สุดละกัน คือเน้น aim movement ไม่ได้เยอะมากอะไรขนาดนั้น แล้วเอาจริงตัวแม่งเท่ด้วย อันนี้คือหนึ่งในตัวที่ผมชอบที่สุดในฮีล่านะ ก็เดี๋ยวเรามาลองฮีล่ากันนะครับผม แบบไม่เปิด NVIDIA Reflex และเปิด NVIDIA Reflex นะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยนะ ว่าจะเป็นยังไง มาครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่นะผมเล่นฮีล่าเนาะอย่างแรกที่อยากจะให้ทุกคนเห็นครับ setting เหมือนเดิมนะว่าตอนนี้เนี่ย ผมได้ทำการปิด
No one escapes the inevitable.
นะครับผม DLSS Frame Gen แล้วก็ NVIDIA Reflex ไว้นะครับผมอันนี้ปิดไว้อยู่เนาะทุกคนตอนนี้เฟรมที่เราได้เนี่ยประมาณ 120 FPS 130 เนาะอันนี้อยู่ในล็อบบี้เนาะเดี๋ยวไม่ได้กระโดดออกไปนะครับ เดี๋ยวลองออกไป take fight กันดูหน่อยเนาะแล้วมาดูว่า FPS เนี่ยจะอยู่ประมาณเท่าไหร่เนาะผมว่า ไม่เกิน 120 นะครับตอนเรา take fight เนาะ วิ่งออกมาเนี่ยเห็นไหม FPS ก็เริ่ม โอเค drop ละ Ability หน่อยนะครับ อันนี้เราเริ่ม take fight แล้วนะทุกคน FPS drop ไปประมาณ 80 นะครับ 80 โอ้โหกูดใจเย็นเพื่อนเพื่อนเพื่อน คือ มันก็จะรู้สึกว่าการ ใช้ skill เนี่ยมันก็ ไม่ได้ real time ขนาดนั้นนะครับ ตอนเราเล่นเนาะ คือมันจะมีความหน่วงอยู่นิดนึง โอ้โหรอดมาได้ไงเนี่ยเพื่อนนะครับแล้ว FPS เนี่ยมันก็ drop อยู่พอสมควรเนาะมันไม่ได้แบบว่าเวอร์วังหรือว่าสูงอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวเราลองมา เฮ้ยกูดเอากูดก่อนนะครับเอากูดก่อนโอเค ได้ไหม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 ได้ครับผมทุกคนโอเค โอเคเดี๋ยวเรามาเปิด DLSS Frame Gen บวกกับ NVIDIA Reflex กันแล้วมาดูกันว่า FPS เนี่ยเราจะเพิ่มไปขนาดไหนทุกคนนะ มาเรามาเปิดกันเลยเนาะDLSS Frame Gen Auto นะครับแล้วก็ NVIDIA Reflex มา ดูกันครับในเกม โอ้โห เนี่ยครับ FPS นะครับทุกคนแบบที่ทุกคนเห็นนะพุ่งไป140นะครับ ขึ้นไปเกือบ40-50 FPS ทุกคนว่าไง โอเคแต่ว่าเดี๋ยวเรามาลอง take fight กันก่อนนะโอ้โห เป้าจับกว่าเยอะเลยครับดูดิ เป้าจับกว่าเยอะเลยทุกคนเป้าจับกว่าเยอะเลยครับคือ พอเราเปิดเจ้าตัวอุ้ยใจเย็นใจเย็นกูดเพื่อนอย่าลืม พอเราเปิดเจ้าตัว NVIDIA Reflex เนี่ย คือมัน ความหน่วงเนี่ยมันจะน้อยลงเยอะเลยครับทุกคน แล้วทำให้รู้สึกว่าการเล่นเนี่ย โดน real time มากขึ้นนะภาพที่เรากด ภาพที่เราเห็นและเมาส์ที่เรากดเนี่ย รู้สึกว่ามันสอดคล้องกันมากขึ้นเลยนะครับอันนี้นะ พออันก่อนเนี่ยรู้สึกว่า ภาพมันเกิดขึ้นแล้วเรากดแล้วมัน delay แต่นี่คือภาพเกิดขึ้นเรากดแล้ว action มันมาเลยนะครับผมอันนี้คือความต่างเนาะของ NVIDIA Reflex คือหลายคนจะแบบเฮ้ย กดยิงแล้วทำไมมันไม่ออกกดยิงแล้วทำไมมันช้า นี่แหละครับทุกคน มันต่างอยู่ตรงนี้แหละ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นจะตายแล้วอุ้ยติดติดติด นะครับ NVIDIA Reflex ช่วยตรงนี้เราได้เยอะนะครับ โดยเฉพาะเกม FPS ที่แบบว่าเน้น ใครไวกว่าได้ kill ใครไวกว่าชนะเนี่ย ผมว่ามันเป็นหนึ่งใน setting ที่โกงมากๆนะครับ ที่ผมว่าทุกคนควรที่จะเปิด สวย เอาเรื่องอยู่นะครับเนี่ยเฮ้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 ย ปกติดีปะวะ สวย โอ้โห มันไม่ไหวกับผมอะสักคนอะทุกคน มันไม่ไหวกับผมอะแชท อันนี้พูดจริงนะ อันนี้ผมพูดจริงนะ คือเปิด NVIDIA Reflex มาแล้วเป้าจับจัดอะ โอ้ยมันเปิดติไปแล้ว มันหนีหมดเลยครับ มันหนีหมดเลยครับ ผมก้นตีมันหนีหมดเลยครับ โอ้โห ก็นี่นะครับผม ความรู้สึกของการใช้ NVIDIA Reflex แบบที่ผมบอกไปนะทุกคนว่า NVIDIA Reflex ไม่ได้มีแค่ใน Marvel Rival นะครับ มีในเกมดังๆ เกม FPS อื่นอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Valo CS Delta Force Fortnite นะครับผม ก็ลองไปใช้กันได้นะ ผมว่าเป็นหนึ่งใน setting ที่ผมว่าทุกคนควรที่จะเปิดนะ โอ้มันโลทุกคน ไอ้เราไม่โอ้โหได้นะผม ผมก็แบบที่บอกไปครับ เป็นหนึ่งใน setting ที่ผมรู้สึกว่า หลายคนควรที่จะเปิดนะครับ NVIDIA Reflex และลองไปใช้กันนะครับผม แล้วก็มาบอกกันได้นะ ว่ารู้สึกยังไงนั่นเองนะครับผม ขออนุญาตไปเล่นต่อนะทุกคนแบบใช้ NVIDIA Reflex แล้วเดี๋ยวเราเจอกันหลังเกมนี้จบ
A dagger to the heart tends to end things.
GG let's go bro let's go bro ก็แบบนี้ทุกคนเห็นได้นะว่าเจ้าตัว setting NVIDIA Reflex เนี่ยช่วยลด input lag ทำให้การเล่นเนี่ยรู้สึกว่าไม่มี delay และ setting แบบ DLSS บวก Frame Gen เนี่ยช่วย boost FPS ทำให้การเล่นของเราเลื่อนลื่นขึ้นนั่นเองครับทุกคน ก็ใครที่ใช้การ์ดจอ NVIDIA ตั้งแต่ Series 9 ขึ้นไปนะครับ ก็อย่าลองลืมเปิดเจ้าตัว NVIDIA Reflex เพื่อลองทดสอบการตอบสนองที่ไวขึ้น และลองสัมผัสว่ามันต่างแค่ไหนนั่นเองนะครับทุกคน NVIDIA Reflex support ผู้ใช้การ์ดจอตั้งแต่ Series 9 ขึ้นไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น GTX Series 9 Series 10 หรือว่า Series 16 หรือว่า RTX Series 20 30 40 หรือว่า 50 นั่นเอง ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันให้ด้วย แล้วมาเจอกันในคลิปต่อไปครับทุกคน